สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คลิปนี้จะเป็นของคนที่มีคนในใจนะคะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลยค่ะ มาดูกันนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารนะคะ การเชื่อมต่อ การพูดคุยกันมาพบมาเจอนะคะ หรือเป็นการที่แบบ มีระยะห่างนะคะ มีระยะทางเนาะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าจะต้องเดินทางเพื่อที่จะแบบไปทำธุระนะคะ แล้วก็ ไปทำธุระแล้วก็แบบห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบห่างไกลกันก็มีความรักความมั่นคง มีความผูกพันให้กันและกันนะคะนะ เป็นช่วงเวลาที่แบบ เข้ากันได้ดีเนาะ ปรับตัวเข้าหากันนะคะ คือมีความเชื่อมโยง มีพลังงานของความคิดถึง ความผูกพันนะคะ ความรัก ความอ่อนโยนที่มีให้กันนะคะ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะ ต่อให้คุณทั้งคู่จะแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เป็นพลังงานของความคิดถึง ความแคร์อะไรอย่างเงี้ย แคร์กันนะคะ จิตใจก็คือต่อให้ห่างไกลกันก็ใจก็อยู่ที่กันและกันเสมอนะคะ ก็มีพลังงานของธนูนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาด้วยคนที่คุณเกี่ยวข้องนะคะ มาดูซิว่า พลังงานความรักของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไร ในช่วงนี้นะคะ นกมองว่าตัวคุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่ทำงานนะคะ หรือว่าเป็นการเดินทางก็ได้นะคะ เดินทางเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็คุณน่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้เหมือนกันนะ มาดูซิว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร ยังมีความรักความรู้สึกดีๆต่อกัน การพูดคุยนะคะ ที่แบบ เป็นการพูดคุยที่แบบให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน หรือเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะ หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นพลังงานที่ คุณอาจจะเคยเจ็บหนักมานะคะ ในเรื่องของความรักนะ ชาวธาตุไฟ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะโสดมานานด้วยเช่นกันนะคะ นะ ชาวธาตุไฟจะเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองนะ ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็จะไม่ฝืนใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีได้เก่งมากนะคะ นกมองว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เสมอๆนะคะ อุ้ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไพ่ตกนะทุกคน คือนกมองว่าในช่วงเวลาเนี้ย หนึ่งเหรียญน่ะ ความรักเป็นอย่างไร ตัวคุณนะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะคุณอาจจะยังไม่ได้มีสถานะต่อกันแต่ว่า คือมีความสำคัญต่อกันและกันน่ะเหมือนกับว่าคบกันแต่ไม่มีสถานะแต่รู้สึกมั่นคงรู้สึกยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันแล้วก็แบบ คนคนนี้สำคัญกับเราอะไรอย่างเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะคะพลังงานของธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมหรือว่าคนที่แบบเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้คุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลหรือเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาบุคลิกแบบ นิ่งๆเงียบๆนะคะ รักสันโดษนะคะเป็นคนที่เก่งฉลาดแล้วก็มีความรู้แต่ไม่โอ้อวดก็ได้นะคะเป็นที่ปรึกษาเป็นชาวราศีกันได้หรือว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรขึ้นมา นกมองว่าต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ได้มีความมั่นใจอะไรอ่ะคุณก็รู้สึกเชื่อใจเขาไว้วางใจเขานะคะไพ่ Hermit อ่ะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ ขอดูเจ็ดดาบนะคะ คือนกมองว่าตัวคุณเองก็มีความกลัวอยู่ลึกๆนะคะ มีความกลัวมีความแบบ คือคุณอาจจะมีความกลัวจากอดีตก็ได้นะคะแต่ตัวเขาเนี่ยน่าจะทำให้คุณสงบหมายถึงว่าจิตใจของคุณไม่ได้ร้อนรนหรือว่ารู้สึกวุ่นวายใจกับคนคนนี้นะคะเขาน่าจะแบบทำให้คุณรู้สึก เห็นคุณค่าในตัวเองหรือว่าเขาใส่ใจคุณนะคะเห็นคุณค่าในตัวคุณก็ได้ไพ่10ถ้วยค่ะนกมองว่าตัวคุณเองก็ผูกพันกับคนคนนี้นะคะหรือคุณกับเขาเนี่ยใครสักคนหนึ่งอ่ะเคยผ่านการแต่งงานเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะคะไพ่10ถ้วยเนี่ยคุณคิดถึงคุณผูกพันกับเขานะคะแล้วก็มีการแบบ พูดคุยสานความสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆนะคะที่เห็นเนาะแล้วก็เป็นไปได้ว่าเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ขอดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟนะคะพลังงานของเขาเนี่ยไพ่เดอะสตาร์นะคะเขามองว่าคุณเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีนะคะแล้วก็แต่งตัวดีหน้าตาดีบุคลิกดีนะคะมีความโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะคุณน่าจะ ให้การเยียวยาเขาได้เหมือนกันนะคะหรือคุณอาจจะเป็นแบบเหมือน เป็นดาวในดวงใจเขานะคะคุณอาจจะให้ความสบายใจกับเขาได้อยู่กับคุณแล้วรู้สึกสงบรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คนคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอยู่เสมอๆก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะเขาเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคะพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมา เป็น เป็นหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะคนคนนี้นะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาก็มีความแบบ กระตือรือร้นกับคุณมากๆนะคะไพ่เก้าดาบเขามีความคิดมากเขามีความเครียดมีความกลัวอยู่ในใจเหมือนกันนะคะคนคนนี้นะ เป็นคนที่แบบ รักความยุติธรรมนะคะเป็นคนที่แบบ ชอบความถูกต้อง ชัดเจนในตัวเองเป็นคนเก่งนะคะพลังงานของชาวราศีตุลก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่แบบทำงานเกี่ยวกับบัญชีเอกสารนะคะด้านการตรวจตรานะคะรักษากฎหมายก็ได้หรือเป็นครูบาอาจารย์นะคะราชการก็ได้เหมือนกันเขาเป็นคนขยันเนาะ คือคนคนนี้ นกมองว่าเขามีความรู้สึกกับคุณแบบสม่ำเสมอนะคะไม่มีการแบบน้อยลงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเขาพึงพอใจกับคุณมากๆนกมองว่าเขาเป็นคนชัดเจนนะชัดเจน ในแบบของเขาอะต่อให้เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดเยอะนะคะเงียบนิ่งแต่เขามีความชัดเจนในตัวเองกับคุณอะคือเขาอาจจะพูดชัดเจนว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาชอบคุณแค่ไหนเขาพึงพอใจคุณแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเขาเองเนี่ยนะคะด้วยพลังงานไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะคือเขาอะ มีเสน่ห์นะมีคนเข้าหาเยอะนะคะด้วยพลังงานไพ่เก้าถ้วยเนาะมีคนรายล้อมเขาอะแต่เขาก็แบบ นั่งกอดอกนะคะคือ เขาไม่ได้แบบ ภูมิใจอะไรขนาดนั้นนะคะที่แบบว่ามีคนมาชอบเขาเยอะคือเขาอะ เขาเหมือนเขาสงบเขาเหมือนเขารู้ว่าเขาควรที่จะวางตัวยังไงกับไพ่ใบเนี้ย เขารู้นะคะว่าเขาควรที่จะวางตัวในความสัมพันธ์นี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบ วางตัวดีมากๆนะคะนี่ก็เป็นความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะเขาไม่สนใจใครอ่ะเขาสนใจแต่คุณนะคะมั่นคงนะแม้ว่าเขาจะมีโอกาสอื่นๆเข้ามาเขาก็ ไม่ได้แบบคว้าโอกาสนั้นๆนะคะพอดูนะคะว่า action ของเขาเป็นอย่างไรนะชาวธาตุไฟโอ้ไพ่ The Lovers นกมองว่าเขาหลงคุณมากอะนะเขาหลงคุณมากต่างคนต่างดึงดูดซึ่งกันและกันแล้วคุณก็หลงเขามากเหมือนกันนะคะเป็นพลังงานของเนื้อคู่ได้นะคะนะนกมองว่าอย่างนั้น มีพลังงานของชาวต่างชาตินะคะพ่อม่ายแม่ม่ายคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้จะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ action ของเขานะคะเขาจะเป็นคนที่ไปแบบช้าๆนะเขาไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะเคยมีแผลในอดีตมีความเจ็บปวดเดิมๆหรือความสัมพันธ์เดิมๆที่ทำให้เขาไม่ได้รีบในเรื่องของความรักนะคะพลังงานชาวธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมขอดูซิแต่เขาจะเข้าหาคุณมากเลยนะหมายถึงว่า มีทั้งช่วงเวลาที่เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะคือเขาอ่ะจะไม่รีบในความสัมพันธ์แต่การ action ของเขา ก็ชัดเจนนะคะว่าเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขาค่อนข้างที่จะแบบ crazy คุณมากนะคะนกมองว่าเขาชอบคุณมากอ่ะคุณมีเสน่ห์นะเป็น queen ถือคทานะคะมีเสน่ห์เก่งดูดีนะคะวางตัวดีนะคุณเป็นคนที่ดูแบบ เป็นคนฮอตอ่ะนะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตสำหรับเขานะคะเขาก็จะ action กับคุณมากขึ้นนะคะต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบยังไม่ได้มีสถานะก็ตามแต่ action ของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะเขาเป็นคนชัดเจนนะ เด็กถือไม้นะคะบางคนเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ บางคนก็อาจจะ1ปีขึ้นไปนะคะหรือบางคนก็1เดือนเนาะ เขาจะโฟกัสที่คุณค่ะนกมองว่าอย่างนั้นนะจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่เสมอๆเขาจะไม่หายไปจากคุณหรือว่าเขาจะไม่แบบ ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์อะนกมองว่าเขาพยายามนะ เขาพยายามนะต่อให้เขาไม่รีบในความสัมพันธ์เขาไม่อยากที่จะแบบ ต้องห่างคุณไปหรือว่าต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน ยุติอะไรก็ตามนะคะเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นคือเขาจะพยายามเพื่อที่จะเดินหน้าต่อกับคุณให้ได้แม้ว่ามันจะยากอะค่ะเดี๋ยวขอดูไพ่5เหรียญ ใช่คุณแตกต่างกันในเรื่องของเวลาก็ได้หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องรอต้องใช้เวลานะคะ นกมองว่ามีเรื่องของระยะทางแน่นอนอะแต่คนคนนี้ เขาจะไม่ปล่อยมือคุณนะคะเขาจะไม่ทิ้งคุณไพ่ The Fool นะคะเป็นพลังงานของ คนที่รักอิสระนะคะคนที่แบบ เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะชอบการท่องเที่ยวชอบการเดินทางก็ได้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อนะคะแม้ว่าจะไม่ได้มีสถานะในช่วงเวลานี้เนาะขอไพ่สรุปนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะอุ้ยไพ่สองถ้วย คือนกมองว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยมีใจที่แบบตรงกันมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะไม่ว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนหรือยังจะมีสถานะไหมนะคะแต่ความรู้สึกเนี่ยแน่นอนเลยนะคะรักกัน มีความพึงพอใจซึ่งกันและกัน มีหัวใจที่แบบ เชื่อมโยงถึงกันนะคะแล้วก็อย่างที่นกบอกว่ามีความเป็นเนื้อคู่กันได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่ก็ยัง รักกันยังมีความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันนะคะความสัมพันธ์นี้ก็ยังดำเนินต่อไปนะ มีโอกาสได้เจอกันนะคะบอกรักกันบอกความรู้สึกที่มีให้กันและกันด้วยนะคะในช่วงเวลานี้ ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานชาวธาตุไฟนะคะไพ่6ดาบก็เป็นพลังงานที่แบบเขาอยากไปต่อกับคุณนั่นแหละหรือว่าความสัมพันธ์นี้คือมีการได้เดินหน้าต่อไปนะคะแม้ว่ามันจะยากมีอุปสรรคบ้างนะคะก็ ยังไปต่อด้วยกันนะคะ มีความรักให้กันและกันเนาะ ใครสนใจนะคะ อยากดูเพิ่มเติม คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจที่สุดแห่งมหาเสน่ห์มหานิยมนะคะ คุณก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ